เส้นทางการเดินทางแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน จุดเริ่มต่าง จุดจบต่าง เส้นทางเหล่านั้นอาจบังเอิญมาบรรจบเป็นเส้นเดียว แต่ก็หลายต่อหลายครั้งที่มันเพียงแค่ตัดกันในช่วงสั้นๆ แล้วก็แยกจากกันไป คนละทิศ บางเส้นสายแยกไปแล้วยังกลับมาเชื่อมกันอีกครั้ง หรือหลายต่อหลายครั้งบางเส้นเชื่อมกันไปและจบลงด้วยกัน ตอนนี้เส้นทางของฉันเชื่อมอยู่กับเส้นทางของเธอ การที่คนเราจะเริ่มผูกพันกับใครสักคน สิ่งนั้นจะต้องถูกสร้างมาจาก พูดคุยกัน ยิ้มให้กัน ทานข้าวกัน ไปไหนกัน เป็นห่วงกัน ดูแลกัน เข้าใจกัน ทำรายงานด้วยกัน พึ่งพากัน มีกันและกัน สิ่งนั้นมันต้องใช้เวลา เพื่อที่จะทำให้ความผูกพันแนบแน่น และสนิทใจกันมากขึ้น กว่าจะมาถึงวันนี้ เวลาเกือบ6 ปี จากใครที่เคยเป็นคนแปลกหน้า ตอนนี้สนิทยิ่งกว่าใคร เวลาเดินไปพร้อมกับเรื่องราวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากนับเรื่องราวเป็นสมุดบันทึกสักเล่มหนึ่ง เรื่องราวของเธอก็คงเป็นสมุดบันทึกเล่มใหญ่ แต่ละหน้าคงมีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ หรือแม้แต่บางมุมกระดาษ อาจมีคราบน้ำตาที่ซึมลงในสมุดบันทึก แต่ก็นั่นแหละ วันเวลาที่ผ่านมาย่อมทำให้เราแข็งแรงขึ้น เรียนรู้กับความรู้สึกหลายๆอย่าง จนถึงตอนนี้ ที่เรากำลังจะสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กว่าจะมาถึงวันนี้ เชื่อว่าเราก็คงจะได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น อีกไม่กี่วันพวกเราจะเรียนจบ แต่ละคนก็ต้องแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตนเอง อยากให้จดจำไว้อย่างหนึ่งว่า จงรักษาความผูกพันที่พวกเราทั้ง70คน ได้ร่วมถักทอ และเรียงร้อยเรื่องราวที่แสนยาวนานในครั้งนี้ ไม่มีสิ่งใดที่จะยึดเหนี่ยวความเป็นเพื่อนของเธอได้ เท่ากับความรัก ความเข้าใจ รู้จักให้อภัยเมื่อเพื่อนพลั้งพลาด ยินดีเมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จ เธอเปรียบเหมือนกล้าไม้ที่ผ่านการเพาะกล้า ดูแล เอาใจใส่เพื่อวันข้างหน้า ต้นกล้าต้นนี้จะเติบใหญ่ แข็งแรง จำไว้อย่างหนึ่งว่า บนเส้นทางที่เธอกำลังจะก้าวต่อไปนับจากนี้ จงรู้จักใช้ชีวิตให้มีค่า ดูแลตนเองและคนรอบข้าง เรียนรู้กับโลกอย่างเข้าใจ จงขยันและอดทน สิ่งนี้จะช่วยคุ้มครองเธอ ไม่ให้เธอก้าวพลาด แต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้เธอเป็น ไม่ใช่ให้เธอเรียนเก่ง ไม่ใช่ให้เธอร่ำรวย หรือมีชื่อเสียงกว่าใคร สิ่งที่สำคัญกว่านั้น ครูอยากให้เธอเป็นคนดี เป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม 6 ปีที่ผ่านมา มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของพวกเธอทุกคน ครูคงไม่มีอะไรจะมอบให้เธอ นอกจากกล้าไม้แห่งความรู้ที่ครูมอบให้เธอทุกคน จงหมั่นดูแลรักษากล้าไม้นี้ ให้เจริญงอกงาม เติบโต แข็งแรง จงเผื่อแผ่กล้าไม้แห่งความรู้ให้กับคนรอบข้าง ขอให้ทุกก้าวจงประสบความสำเร็จ และเมื่อวันหนึ่งที่เราได้เจอกันอีกครั้ง กลับมาบอกเล่าเรื่องราวที่สองมือสองเท้าได้พบเจอ จงเรียนรู้ชีวิตอย่างเข้าใจ และก้าวเดินต่อไปอย่างมีพลัง และนี่ก็คือเรื่องราวของวัยกระโปรงบานขาสั้นที่น่าจดจำ ความสุข ความทรงจำที่ไม่มีวันสิ้นสุด มันยังคงอยู่ในส่วนลึกของความรู้สึกเสมอ แม้เวลาจะผันผ่าน ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา และถ้ามีโอกาส เราคงได้เจอกันอีก
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกๆวันเวลา ด้วยรักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ ไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆจะขอ ฝากหัวใจ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป